และนี่คือ ภารกิจขึ้นแกน3ไปกด ภารกิจขึ้นแกนนี่จะจบไปใน5 EP เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรถึงจบแค่5 EP รู้ไหมเพราะกูขี้เกียจขึ้นดิกูขี้เกียจเล่นแล้ว โอ้โห คนเพียบ มาแล้วตอนนี้เราต้องรีบบวกเลยแรกๆอ่ะ เจอละเจอละ ปืนดีปืนดีปืนดี โอ้กระตุกชิบหายเลยโอ้โหตั้งแต่ที่มันอัปเดตมาใหม่นี่ผมก็กระตุกไม่เลิกอะไม่หยุดอะกระตุกชิบหายดูดิ โอ้แหลก ฮึบไม่มีเอ้ยอยู่นี่ไง What the fuck แม่งยิงโดนหัวผมเว้ย3,500แรงกูเหลือ 3,500 ดูดิ 3,500 เป๊ะ อะไรวะ เล่น1แมตช์ เพื่อรับแต้มโบนัสอันดับ เล่นดิ รออะไร เฮ้ยเครื่องบินโค้งอีกแล้วอ่ะลงสีแม่งเลย เราไม่กลัวด้วยผมบอกแล้วผมจะลงสีตาเนี้ย ได้ปืนแล้วครับ อันดับแรกนะเราต้องเอาปืนคู่ เกือบ ไอ้เหี้ยเกือบตายเกือบตายไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง ให้มันยังมีคนแบบเจ็บไม่จำ เพื่อน ปืนคู่กูโคตรไม่แรงอ่ะ อู้ว่าไงจะแม่สาวน้อยใครลงก่อน มาดิมาดิมาดิดวลปืนพกศึกดวลปืนพก เอ้า ตายหนึ่งวิ่งวิ่ง ช้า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 หนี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  โอ้ยมันจะตายอยู่แล้วเครื่องบินกูจะตกอีกแล
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
้ว
สู้อย่าง
คนหน่อยไม่ได้หมดอ่ะ มันไม่หนุกนะถ้าไม่เจอคนนี่มันไม่หนุกเลยจริง ใส่ละบักลา เจอแล้วเมื่อกี้นี่มีผีชุดขาววิ่งผ่านหน้าผมไป อยู่ไหนวะ ไอ้ควาย เออ
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ไม่สนละ เอา airdrop อัพเวลนี่แหละ เอาแม่งยันต้นเกมอะเพราะมันไม่มีคนอยากเก็บอยู่แล้วครับ airdrop อัพเวลอะปล่อยแม่งเลย โดนแน่ไอ้บอไม่ติด มาดิ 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 ลงกันที่ของข้า พวกแกต้องได้ตายในวันนี้แหละ ว่าไงจ๊ะ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
Double kill.
แตกสอง รอดอยู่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 วอหนึ่งเรียกวอสองด่วน เอากูเรียกคนเดียวเหรอ เจสกา What the อ่าฮะ เว้ยอีโซเนียอีซ่าปืนแท็บๆเก็บปืนแท็บๆมาคุยเหี้ยปืนลั่นชิบหายแล้วไปน้อง <laughs> ขึ้นไปนั่งกับมันเฉยอะ <laughs> เฮ้ยควรมึงลงเพื่อนกูไม่น่าลงเลย <laughs> คุยแม่งหล่อยกันเก่งชิบหายแต่ละคนกูไม่เล่นแม่งแล้วเย้ยการป้องกันแม่แรงกู